วันนี้นะคะเราจะพาสาวบลายธ์ทั้งสามนะคะมาทำงาน
จะทำละครที่เอาตุ๊กตาเล่นสักตัวเนี่ยทำกันยังไง
เฮ้ยเห็นแล้วแบบว่า เราควรจะกลับไปปรับปรุงสตูดิโอเราไหม
โอ้นี่เล่น
อู้
โอ้ยมีอะไรเนี่ย
ส่องไปถึงพระจันทร์น้องแม่ว่า
ส่องไปถึงมาบุญคลองวะเนี่ย
นี่ไง เอาช่วง
แอบดูแอบดูแมวจัง
โผล่หลุดออกไปอย่างนี้เลยปะ
อยากมีฉากแบบนี้ที่บ้าน
หรือว่าหลุดลงไปแล้วได้ ระวังระวัง
โอ้ยน้ำตาไหลพรากอะ
ใจเลย
เดี๋ยวก่อนพี่เขา
ค่ะ วันนี้ชูกระเบาจะมาแก้ปัญหาใช่ไหม
เล่น เล่น เล่นใหญ่มากเลย
อยากเข้าอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่อยู่ที่ Channel Pop Kids นะคะ ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับเด็กๆสามคนนี่ วันนี้นะคะเราจะพาสาวบลายธ์ทั้งสามนะคะ คือใครบ้างเปปเปอร์มินต์ฮาร์โมนีชูการ์บาวนะมาทำงานที่นี่
มาทำงาน
ใช่
บลายมีงานทำแล้ว
เพราะว่าเฌอแตมไปโรงเรียน เราเลยให้บลายธ์มาทำงานไป
โอ้โหทำยังไงอ่ะอยากรู้จัง
ไปตามแม่ไป เดี๋ยวแม่จะให้ดูเบื้องหลังว่าแม่กับสาวบลายธ์จะมาทำงานอะไรกันค่ะ
อ่าไปไปดูกันครับ
วิซนมากเลยสิ นี่เขาคือ
ค่ะ
น้องๆน่าจะรู้จักในนามเมียวจังนะคะ วันนี้
เมลค่ะเมลเมล
อ๋อเมลจังนะคะ คือเฌอแตมกับน้องเพลินเพื่อนกันเขาชอบดูเขาเรียกกันว่าเมียวจังแม่ก็เมียวด้วยอ๋อก็ชื่อเมลจัง
จังวันนี้แม่มาทำงานกับเมลจังเหรอ
ใช่แล้ว ไม่ใช่แม่สิ
อ๋อ
นี่สาวบลายธ์มาทำงาน
อ๋อสาวบลายมาทำงานกับเมลจัง
อ่า เฮ้ยชอบมากอ่ะ
เมลจังนี่อยู่ที่ตรงไหนอ่ะเด็กๆอยากจะดูเมลจังนี่ทำยังไง
อยู่ที่ตรงไหน
สวัสดีค่ะ ถ้าอยากดูแมวจังนะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่ Pops Kids Thailand นะคะเพื่อนๆ
อ๋อ
อุ้ย
Pop Kids Thailand วันนี้เดี๋ยวแม่ปูเป้กับพ่อโยเยเนี่ยจะพามาดูว่าเนี่ยจะทำละครที่เอาตุ๊กตาเล่นสักตัวเนี่ยทำกันยังไง
เออ เมลจัง
ตอนนี้เราบุกเข้ามาอยู่ในสตูดิโอนี่ยิ่งใหญ่มาก
เฮ้ยเห็นแล้วแบบว่า เราควรจะกลับไปปรับปรุงสตูดิโอเราไหม
ไม่รู้เด็กๆเคยเห็นสตูดิโอพ่อกับแม่ปูเป้หรือเปล่า
ก็คือห้องที่แม่รีวิวทุกอย่างนั่นแหละ
นี่นี่นี่
แม่ทำทุกอย่างในห้องเดียว
เป็นทางการมากเลยนะครับนี่ยิ่งใหญ่มากมีของเขิงเต็มเลยโอ้โห นี่
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเมลจังเหมือนกันแต่เป็นเหมือนที่เขาบอกมาคือเป็นรุ่นแรกๆเลยค่ะปีหนึ่ง
อ่า
หนึ่งเก้าแปดสอง
อ๋อ
ก็จะเป็นเหมือนแบบยุคโบราณเป็นเมลจังโบราณนะคะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเวลาเล่นจะใช้ชื่อว่ายูกะจัง
ยูกะจังเป็นพี่สาวใช่ไหมคะอ๋อเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเลยค่ะแต่เหมือนจะเขาจะดูโตกว่าแต่จริงๆเป็นเพื่อนกับเมลจังค่ะจะได้ไม่สับสน
อ่า
อืม
อ๋อ ยูกะกับเมลจังนะคะ
อื
โอ้ยน่ารักเนาะ
ม ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้ตรงนี้เซตฉากเซตฉาก เซตฉากเซตฉากโอ้บ้าน บ้านเมลจังโอ้ โอ้ กว่าจะเป็นละครสักเรื่องหนึ่งนะครับ
อันนี้คืออันนี้คือที่บ้านเมลจังเมลจังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าพอทำขนมเออพอมาหาแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะทำขนม หรืออะไรให้น้องๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันดูสวยหน่อย
บ้านนี้เปิดได้แบบว่า
ใช่ อันนี้เป็นบ้านของเมลเอง
นี่ค่ะ
ก็คุณเป้จะเซ็ตยังไงเอาฝั่งไหนเลือกเอาได้เลยจ้ะสักฝั่งหนึ่ง เอาฝั่งแบบนี้ไหม
เล่นตุ๊กตากันนะครับ
เอ๊ะทำไมเฌอแตมไม่อยู่ล่ะของเล่นเต็มขนาดเนี้ย เฌอแตมดูวิดีโอนี้ต้องโวยวายงอน
ฝนต้องไม่ได้แตะอันนี้ จริง
นี่อุปกรณ์อุปกรณ์เมลจัง
ๆค่ะ อ๋อเดี๋ยวเอาอันนี้คุมให้ดีกว่า
อืม
จะได้ไม่โล่ง
โอ้ยแม่อยากได้ตุ๊กตากับของเล่นของเมลจังอะ
pre-order เยอะมากเลยค่ะ Facebook ก็จะแต่ว่าฝนยังไม่กล้าซื้อ
แต่ว่า
เยอะมาก
คือ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรค่ะคุณพ่อเฌอแตมอะค่ะชอบบอกของเล่นล้นบ้านแล้วอะค่ะ
อ๋อ
แล้วมันไม่ล้นเหรอ มันก็ล้นจริงๆ
สี่โหน่ารักอะ
นี่ไหมคะ จะได้ปิดตรงรูนั้นให้
ค่ะไซส์อะไรอย่างเงี้ยของของเล่นนะคะมันคือขนาดรู้สึกมันพอดีมันมันไม่เล็กเกินไปอ่ะเด็กๆเล่นได้ใช่ค่ะ
พวกนี้ใช่ไหมคะใช่ กำลังพอดีพอดีมือเด็กอะค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นสองคนเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะหรือว่าอยากคนเดียวก็ไม่มีปัญหาจ้ะ
ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าจะเอาเป็นเมลจางตัวเดียวก็ได้
ปกติคุณฝนพากสองคนเลยใช่ปะคะ
ฝนภาคสามคนค่ะ แล้วก็มีแล้วก็มีกบตัวหนึ่งด้วยภาคกบด้วยคือทั้งเรื่องฝนภาคอยู่คนเดียวค่ะ
อุ้ย เหมือนกันเลยเป้พากไปทุกตัวบาร์บี้ทุกตัวหมาแมวเครื่องบิน
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะเหมือนกันค่ะ
อดออดร้านไอติมกิ้งกองอะไรโอ้ย
ถูก จะได้ไม่ต้องไปทำเอฟเฟกต์เพิ่ม
ใช่ใช่
อืม
โอ้กิ้ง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 ตุ๊ตุ๊อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเออจริงด้วยเนาะ
นี่เตรียมแต่งตัวเตรียมเข้าฉากนะฮะสองคนนี่น่ารักเชียว
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้
เตรียมถ่ายกันแล้วนะครับ นี่โอ้โห production เป็นไงล่ะ กล้องนี้ กล้องนี้จับมุมไกลนะครับส่วนนั้น close up นะครับ
ต้องให้กอง
ตัวนั้นที่พี่ๆเขากำลังเตรียมงานกันอยู่
ไม่ตั้งไว้เหมือนตอนถ่ายไอ้นี่ค่ะ
นี่ แม่ปูเป้ถึงกับงงครับ หาที่นั่งไม่ถูกเลยทีเดียว
ทำไม่เป็นนะ
โอ้โห
ทำตัวไม่ถูกเลย
คือ คือที่บ้านเราไม่ได้ถ่ายกันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ปกติที่บ้านคุณพ่อก็จะมีกล้องตัวเล็กๆมาต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออโห
เขามีไมค์ด้วยนะปกติที่บ้านแม่ใช้ตะโกนเอาอะ
โอ้โหนี่มืออาชีพมากเลย
อันไหนอันนี้ของพี่
ละครละครตุ๊กตามืออาชีพต้องช่องนี้เลยนะต้องติดตามกันให้ดีเลยนะ
วางตัวเดียวป่ะตัวเดียวค่ะ อ๋อ งั้นก็แค่วางซ่อนเอาเหมือนตอน
ของเราแล้ว
โอ้นี่เลน
ซ่อนยังไงอ่ะ
อู้
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ส่องไปถึงพระจันทร์น้องแม่ว่า
ส่องไปถึงมาบุญคลองแล้วเนี่ย
ตั้งไว้อย่างเงี้ย นี่ไง ไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเปิด
อุ้ย
นี่เดินยืนงง
สาวๆบายเป็นไงบ้างครับตอนนี้หืม
โอ้ยก็งงอะสิคุณพ่อนี่อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะทำตัวถูกหรือเปล่าเลย
โอ้ย
อุ๊ยทางนั้นก็มีใครน่ะดูสิเห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ย
อุ๊ยน่ารักจังเลย
เออ
เช็ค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 
ไม่เปิดค่ะ
เสร็จเสร็จแน่เปล่า
นี่ เช็คเสียงกันอยู่นะครับตอนนี้
นั่นแหละใช่ป่ะอ๋อมันมิ้วอยู่หรือเปล่านี่
ตอนนี้เช็คเสียงกันอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แหมชูกระบาวอย่ามาเชยน่ะ นี่มาเลี้ยงเด็กนะ ก็ต้องสดใสหน่อยสิ แล้วป้าหิ้วอะไรมาจ๊ะตะกร้าใหญ่เชียว นี่ไง หน้าบ้านเขาก็เขียนอยู่ว่าแมวเห็นเปล่า อุ๊ย จริงด้วยจริงด้วย ไปเข้าไปเลยดีกว่า เอาคนโตเปิดประตู แล้วก็เดี๋ยว
อ๋อ โอเค
พัตติ้งนอง คนโตก็บอกไปอ้าวมาแล้ว แล้วก็หันไปพูดว่า สวัสดีค่ะ เหมือนต้อนรับอะค่ะ
อ่า
แล้วก็ ก็หันไปพูดกับคนนั้นว่า เมลจังว่า เมลจัง ยูกะไปก่อน ยูกะจังใช่ปะ
ค่ะงั้นก็คืออันนี้ให้เมลจังมาเปิดเลยแต่ค่อยถ่ายถ่ายย้อนใช่ไหมยูกะ
อันนี้คุยกัน เอ้ยเอายูกะเปิดก็ได้ยูกะเปิดเอาเลยไหมคะ
ยูกะเอาเอายูกะเปิด
โอเคครับสาม record ครับ
ติ้งนอง
เฮ้ย ใช่แน่ๆเลยอะสวัสดีค่ะ พี่คนที่ผมสีฟ้าฟ้าเขียวๆ คือพี่เปปเปอร์มินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ แหมพี่ดังละสิ
ใช่ค่ะ ดังมากๆเลย แล้วก็อีกคนหนึ่งแน่นอนเลยต้องเป็นพี่ชูการ์บราวน์
ใช่ค่ะ
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
อุ้ยหิวหิวหิวทำไงดีเนี่ย
เมลจังก็หิวค่ะ หาอะไรให้เมลจังกินหน่อยได้ไหมคะ เมลจังหิวอ่ะ
โอ๊ยตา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 ยเลี้ยงเด็กมันยากจังเลย
หิวหิว
ค่ะค่ะ
พี่เขาไป
อันนี้ชูกระบาวจะมาแก้ปัญหาใช่ไหม
เล่น เล่น เล่นใหญ่มากเลย
อยากเข้าอ่ะ
บอกแล้วมันเล่นใหญ่ไปได้เลยค่ะกล้องรับได้ค่ะ
ยินเปปเปอร์มินทำตัวไม่ถูกเลยอะ
พี่เปปเปอร์มินโทษนะ จุ๊บจุ๊บขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเมลจังรอนะคะ หิวหิวอ๊อบอ๊อบพี่ชูกระบาจะทำของกินให้ล่ะโอ้ยดีใจจังเลยค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชอบเลยตรงโทษนะจุ๊บจุ๊บมีโทษนะโทษนะหนึ่งทีต้องกระโดดเหยียบหัว
อ้าวมีสัมมาคารวะ
ขอโทษนะ
ถ้าสนใจรักน้องเมลจัง อย่าลืมไปติดตามน้องเมลจังที่ช่อง Pop Kids Thailand นะคะ วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ
วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เอาช่วง
แอบดูแอบดูแมวจัง
โผล่หลุดออกไปอย่างนี้เลยปะหรือว่าหลุดลงไปแล้วได้
อยากมีฉากแบบนี้ที่บ้าน รอ รอเข้าฉาก
โอ้โหไข่ดาวสวยมากๆเลยยูกะจัง แมวจังนี่เหมาะกับการเป็นเชฟใหญ่มากๆเลยนะ <laughs> ใช่จ้ะแมวจังเก่งมากเลย
ยายนุ่นก็เลยบอกแม่อร่อยเหรอคะงั้นลองกะหล่ำปีผัดน้ำปลาก็ได้นี่ก็โอ้โหเค็มปีเลย <laughs> อย่างนี้น้ำปลาหก
เตรียมถ่ายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พี่สาวทั้งสอง วันนี้แมวจังกับยูกะจังทำอาหารต้อนรับพี่ฮาร์โมนี่กับพี่เปปเปอร์มินด้วยค่ะ
เนี่ย พี่ฮาร์โมนีเพื่อนพี่อ่ะ สวยไหมล่ะ เขาเป็นนางแบบนะ
สวยมากเลยค่ะ <laughs> สวยพอๆกับแมวจังเลยอ่ะ พวกเราตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ พี่เปปเปอร์มินท์พี่ฮาร์โมนีลองกินกันดูก่อนไหมคะ
หนักเข้าไปอีก
ตายแล้วยูกะจัง พี่ๆเขาไม่ชอบอาหารของเมลจังกันนะ
อืม คือไม่ใช่ไม่ชอบนะ แต่เขาอารมณ์เหมือนซดน้ำปลาเลยอะ
ไอ้ยูกะจังร้องไห้ทำไมนะ
โอ้ยน้ำตาไหลพรากอะ ตกใจเลยอะบายรังแกเด็ก กินกับคนรู้ใจมีความสุขแบบเนี้ย เป็นไงชอบกันหรือเปล่า ตอนนี้นะคะฮาร์โมนีกับเปปเปอร์มินนะมาเล่นละครที่จะไปขึ้นที่ทาง Pop Kids Thailand นะคะ มาเล่นกับน้องเมียวเจงเมียวเจงเมียวจัง น่ารักมากเลยอะ เมื่อกี้ได้ดูเปล่าน้ำตาไหลพรวดพรวดเอ๊ะพลาดพลาดพลาดเลยอะ เปปเปอร์มินรังแกเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะชูการ์บราวน์โหยสนุกมากเลยค่ะแม่ปูเป้วันหลังพามาอีกนะ ออกมาทำงานนอกบ้านนี้สนุกสนุก ดูสิเปปเปอร์มินต์น่ะท่าทางจะมันมาก ยังไม่ยอมกลับมาหาเลย เห็นไหมคะเด็กๆ เวลาถ่ายทำละครตุ๊กตานะ มันสนุกสนานกันแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะ ถ้าเกิดสนใจเมลจังนะคะ ยูกะจังฮานะจังนะคะ แล้วก็อบอบนะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่อง Pops Kids Thailand นะ ส่วนน้องบลายธ์ก็คือพวกเราช่องเรานั่นเอง TamStory นะคะ ก็ยังทำละครละครต่อไปอยู่นะคะ ถ้าชอบอยากให้แม่พาน้องบลายธ์นะ ไปถ่ายทำไปทำอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวทำได้นะคะ จะจัดให้ทุกอย่างเลย แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเย น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Channel Pop Kids Thailand แล้วก็ TamStory นะคะ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ